ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองห้าหก นะคะ ในเรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณได้กลับไปดูผู้สูงวัย พ่อแม่ หรือผู้ที่มีบุญคุณของคุณหรือยังคะ เขากำลังรอคอยอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์ในการเดิน ในการอุปกรณ์ในที่จะช่วยให้ความสะดวกสบายกับเขานะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องความรักถ้ามีปัญหากันอาจจะต้องปรับความเข้าใจและอดทนรอก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูง คุณควรจะหันหน้าเข้าหากันนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้ให้กลับไปดูแลพ่อแม่ผู้สูงวัย ผู้ที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ แล้วก็ทำบุญบริจาคเงินให้กับมูลนิธิคนชราค่ะ ก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ